ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตรมหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ผานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ 150 บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ line @horomaster ครับ เอาละฮะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับผมอาจารย์ภู่นะครับ ซึ่งหัวข้อในคลิปนี้นะครับ อย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้นะครับ ก็คือว่า ราศีใดนะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีแล้วจะมีมุมของความปังนะปุริเย่นะต้องใช้คำนี้ครับ ในหลักโหราศาสตร์ครับ ดาวพฤหัสบดีแปลว่าอะไร ต้องเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวหลายคนจะงงๆว่า เอ๊ะ ในภาษาหมอดูมันคืออะไรกันนะฮะ ดาวพฤหัสบดีครับ คุณเคยได้ยินไหมฮะ คนไทยเราไหว้ครูวันพฤหัสบดี ถูกต้องไหมครับ พฤหัสบดีจึงเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะครับ เป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับวิชาการนะครับ เป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นะครับ เป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งอะไรก็ตามทีที่ดีนะครับ ให้ทายดาวพฤหัสบดีนะครับผม อันนี้คือขีดเส้นใต้ว่าเป็นตำแหน่งที่ดีหรือเป็นดาวที่ดีมากๆในระบบของโหราศาสตร์ไทยนะครับ เอาละฮะ คราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงว่าดาวพฤหัสบดีย้ายราศีและเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ดาวพฤหัสบดีครับโหราศาสตร์ไทยนะครับเขาอิงกับดาราศาสตร์นะฮะ ตอนนี้นะฮะดาวพฤหัสบดีวันที่อาจารย์อัดคลิปอยู่นะครับ ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ แต่หลังจากวันที่ 29 นะครับผมมีนาคมนะครับเป็นต้นไปของปี 2564 ครับ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากราศีมังกรครับ ไปสู่ราศีกุมนะครับ เหมือนเราท่องเดือนครับ มกรากุมภาก็ไปอยู่ราศีกุมครับ ตั้งแต่ 29 มีนาคม 2564 ไปจรดนะครับ ประมาณช่วงเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2565 อาจจะมีขยับบ้างขยับหน่อยนะฮะไม่เป็นไร แต่โดยภาพรวมแล้ว เขาจะอยู่ที่ราศีนะฮะกุมประมาณ 1 ปีครับอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะอาจารย์นะครับ มีผลต่อ ราศีที่จะมีมุมของการปั้งนะฮะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างครับอย่างน้อยสุดครับคนที่เกิดนะฮะหนึ่งราศีที่เห็นภาพชัดครับว่าจะมีมุมของความสำเร็จหรือปั้งมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับนั่นคือคนที่ผูกดวงแล้วกลายเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับมองเฉพาะดาวพฤหัสบดีดวงเดียวนะครับดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับก่อนหน้าวันที่ 29 มีนาคมนะครับดาวดวงนี้ครับโคจรครับอยู่ในภพนะฮะอลิกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ครับแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นั้นมีมุมของความอึดอัดนะฮะไม่สบายใจนะครับนะ ทุกข์ใจนะมีเกณฑ์ของการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในช่วงที่ผ่านมาครับเป็นช่วงของการที่จะต้องพึ่งพานะครับผมนะตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะครับในช่วงที่ผ่านมาครับแต่หลังจากที่ ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีไปอยู่ที่ราศีกุมนะครับแปลว่าอะไรราศีกุมครับเป็นตำแหน่งภาษาโหราศาสตร์ไทยครับภพปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนหรือคู่ค้าคู่สัญญาครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับคุณมีโอกาสครับที่จะได้รับนะฮะหุ้นส่วนที่ดีนะครับหุ้นส่วนที่มีพลัง power นะครับการติดต่อการเจรจานะครับผมนะสิ่งต่างๆที่รู้สึกอึดอัดติดขัดนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานะครับจะมีมุมของความราบรื่นนะครับผมมากขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะนี่คือสิ่งที่ดีครับของชาวราศีสิงห์นะครับอีกประการสำคัญครับในตำแหน่งนี้นะครับ เรียกว่าราศีกุมเนี่ยนะฮะเป็นตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับภพนอกจากคู่สัญญาแล้วยังหมายความว่าตำแหน่งคู่ครองด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับในจังหวะหลังจากเข้าช่วงเดือนเมษายนนะฮะ2564 ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเอาภาพรวมเฉพาะดาวดวงนี้ดวงเดียวนะมีโอกาสครับใครที่เป็นโสดอยู่นะครับก็มีโอกาสเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจเกิดขึ้นด้วยก็ได้ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณไม่ได้แย่นะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับส่วนต่อไปก็คือว่าอาจารย์นะที่ผ่านมาเลื่อนเหลือเกินช่วงโควิดที่ผ่านมาอยากที่จะแต่งงานแล้วบางคนมีคู่แล้วอยากแต่งงานหลังจากนี้เป็นต้นไปปุ๊บนะครับก็มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้นะนี่คือความหมายตามนี้นะครับ หรือนะฮะใครที่อยากที่จะมีบุตรบริวารนะพฤหัสบดีเล็งจุดเกิดปุ๊บเนี่ยอาจจะหมายถึงการมีนะครับนะสายสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการมีบุตรมีหลานนะเกิดขึ้นด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับจะต้องอดใจรอนะครับหลังจากคลิปออกไปปุ๊บเนี่ยนะหลังจาก29มีนาไปก็จำง่ายๆว่าเมษาไปเนี่ยสถานการณ์ของดวงเนี้ยนะฮะจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นหลังจากอึดอัดมานาน เพราะอาจารย์ก็เกิดราศีเดียวกับคุณนะฮะอาจารย์ก็เศร้าๆนะสร้อยๆตอนอัดคลิปไปเนี่ยเศร้าสร้อยเหลือเกินนะฮะลัคนาราศีสิงห์เหมือนคุณแหละนะแต่หลังนี้ไปจะโอเคขึ้นนะครับนี่คือหนึ่งราศีที่ดูแล้วคร่าวๆว่ามีมุมที่จะโอเคเกิดขึ้นครับและอีกหนึ่งราศีครับจะเป็นใครไม่ได้ครับก็คือคนที่ผูกดวงแล้วเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกุมครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับอ้าว ทำไมล่ะก็ ดาวศุภเคราะห์หรือดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งความสุขนั้นโคจรจากราศีมังกรนะครับไปสู่ที่ราศีกุมนะฮะเป็นราศีเกิดของคนที่เกิดลัคนาราศีกุมครับดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวตัวแทนนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับของคนที่เกิดลัคนาราศีกุม และดาวพฤหัสบดีนั้นยังเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับลาภะโชคลาภหรือความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแปลความหมายก็แปลว่าดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโคจรทับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะฮะในช่วงจังหวะหลังจากเมษายนเป็นต้นไปของปี 2564 นะครับแล้วมีดาวตัวแทน ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินนะ ทับ ราศีกุมทับแปลว่าเกื้อกูลต่อคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะครับมีความขยันมีความตั้งใจในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับอย่างไรเสียคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนั้นจะมีบริบทที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงครับเกิดขึ้นมานะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทองบางคนบอกอาจารย์ อึดอัดทุกข์ใจ ตกงานอาจจะมีโอกาสได้งานหลังจากนี้เป็นต้นไปมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะเกื้อกูลด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าดาวสีให้คุณต่อคนที่เกิดลัคนาราศีกุมแบบนี้จงตั้งมั่นตั้งใจใครดูคลิปนี้นะอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดถูกใจและอย่าลืมทำมาหากินอย่างเต็มที่นะครับคุณจะมีโอกาสที่จะไปเข้าตานะหลายคนหลายท่านนะ คุณ ตั้งใจทำมาหากินนะคนรอบข้างจะเห็นศักยภาพในตัวของตัวคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับตรงนี้อาจารย์มั่นใจและประกอบกับว่านะครับยังทายคล้ายๆกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ก็คือว่าพฤหัสบดีทับลัคนะเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันครับไม่มีแฟนก็มีโอกาสมีแฟนนะฮะไม่มีคู่นะก็มีโอกาสเจอคนถูกใจในช่วงปัจจุบันนี้นะครับใครที่อยากที่จะมีลูกพฤหัสบดีทับลักก็ทายว่ามีโอกาสมีบุตรบริวารแต่ถ้าคุณนั้นยังเป็นช่วงของการไม่พร้อมก็ต้องระวังไว้หรือป้องกันไว้ก็เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมของคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์และคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะครับจะมีมุมแบบปังปังปังปุริเย่นะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับแต่10ราศีอื่นนะอย่าเพิ่งน้อยใจนะอาจารย์มีโอกาสเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกกล่าวว่า ดาวมันย้ายราศีปุ๊บมันมีหลักสถิติเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะฮะทั้งคนที่เกิดราศีสิงห์และคนที่เกิดลัคนาราศีกุมและคนอีก10ราศีนะครับคลิปต่อไปนะฮะจะมีอะไรมาบอกกล่าวกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดถูกใจใครอยากรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวของผมอาจารย์ภู่ก็ line @horomaster มานัดหมายดูดวงเป็นการส่วนตัวกันได้นะครับเอาละฮะขอให้คุณนั้นโชคดีมีความสุขแล้วเราคงได้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสวัสดีครับ